สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านชาวอาวีชาวเด็กแรงที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้อยู่ผมนายเน็ก ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้อัพคลิปมาอย่างเนิ่นนานประมาณ1อาทิตย์นะครับก็ จริงๆก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกก็คือ ผม หมดไฟนะครับไม่อยากเล่น RoV เท่าไหร่ในช่วงนี้ก็ ตอนนี้เนี่ย re-rank แล้วนะครับซึ่งบอกเลยว่า rank ต้นซีเป็นอะไรที่ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะครับก็ คุณผู้ชม rank สูงสุดเท่าไหร่ครับในซีซั่นที่แล้วผม102ดาวถ้าจำไม่ผิดนะครับก็วันนี้ re แล้วนะครับก็ ในวันนี้เนี่ยมากับฮีโร่ใหม่นะครับไบรอนนั่นเองครับฮีโร่ offlane นะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับซึ่งบอกเลยว่าผมยังไม่รู้อะไรเท่าไหร่นะครับฮีโร่ตัวนี้ก็ มาฝึกเล่นพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็มาเล่นใน rank ด้วยนะครับบอกเลยว่าอย่าหาทำนะครับ นี่ครับผมการอัปเดตใหม่ของ RoV ก็คือมีแท่นกระโดดมาใหม่นะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็เดินผ่านเลยนะครับ โอเคก็อันนี้เป็นไบรอนเกมที่3ของผมนะครับซึ่งอาจจะเล่นไม่ดีเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับ คือพยายามเรียนรู้ skill อยู่นะครับ โอเคผมก็มาตัด wave ก่อนเลยนะ เรียกว่าตัดได้ไหมเนี่ย จริงต้องไป trade กับเขาหรือเปล่าอาจจะคุ้มกว่าโอเคไม่เป็นไร โอเคก็เวล2เป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้เรามี stack สีแดงผมก็ทุบไป1ทีครับผม skill 1เข้าไป flicker หนีเลยนะชาร์ลอต อันนี้ชาร์ลอตผมก็ไม่เคยเล่นลงช่องแล้วผมทุบไงผมตีธรรมดาผมตีต่อ โอ้โหหน้า flicker ตามว่ะ ไอตัวนี้ค้อนมันใหญ่ไปนะครับผมกดตีนึกว่าจะตีถึงแต่ว่ามันไม่ถึงนะ ถ้า flicker ตามน่าจะได้ kill นะครับแล้วก็เดินออกมาได้ โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็กดดันเขาได้นะ คือฮีโร่ตัวนี้ผมเพิ่งหัดเลยนะอาจจะ combo อะไรแปลกๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ เนี่ย มันแบบ ถ้าเรา skill 1ตอนที่แบบมี stack สีแดงก็เหมือนว่า stack มันก็จะหายนะครับ แต่ว่าถ้าตอนมี stack เหลืองอ่ะ มันก็จะสามารถเก็บเป็น stack แดงได้งงไหม <laughs> ไม่ต้องงงครับบางทีผมก็เล่นมั่วๆเหมือนกันนะครับ เวลา stack สีแดงอ่ะแล้วกด skill 2มันจะ stun ระยกนะตัวนี้ เท่าที่ผมรู้นะครับ คือแบบเล่นแบบแกะกล่องใหม่เลยนะครับตัวละครเพิ่งมานะ โอเคตอนนี้เราเวล4แล้วนะครับ แล้วโดนคีร่าเหยียบผมทุบสวนนะครับพร้อมกับกด ulti ฝั่งตรงข้ามมาอีกครับเป็นลีน่าผม flicker ออกเลยนะ อ้อยไปเล่นต่อครับผมเดินมาเก็บเลือดนิดนึงเรามี stack แดงอยู่นะ ผม skill 2ไปครับเหมือนจะโดนสวนมาชาร์ลอตผมทุบครับผม เพื่อนตรงนี้เหมือนจะโดนครับนัวกันจัดตรงนี้ฆ่าเอนโซไปได้ครับตีมี่ skill 1ตดไปโดนลิเลียตันครับ ลิเลียเหมือนจะโป๊ก2แล้ว kill ไหมแล้วเขาสวนครับโอ้โหโดนข่วนตาย เดอะแฟตยังไงจังหวะนี้เก็บหมดหรือเปล่าฆ่าไป เหลือชาร์ลอตตัวเดียวแล้วเขาเก็บได้ไหมเก็บได้ครับนี่ไงเดอะแฟตเกมนี้เป็นเดอะแฟตระดับประเทศด้วยนะครับโอเคก็กลับไปหาชาร์ลอตเหมือนเดิมครับผม โอเคผมก็ skill 1ไปเคลียร์ creep ครับมันเคลียร์ creep ไปอยู่นะตัวนี้ คือ feeling การเล่นผมว่าคล้ายๆ ไอ้นี่อยู่นะไอ้ ตัวใบจันอะตัวขี่เรือ ก็คล้ายๆกันเลยแต่ว่าผมว่า skill 2มันระยะ สั้นๆไปหน่อยหรือว่าผมยังไม่ชินนี่แหละ โอเคผมก็เคลียร์ creep ไปครับ นี่ skill 2ทุบครับผมทุบหน้าแหก ชาลอตไปโผล่ตรงกลางครับ แล้วตรงนี้คีล่าเหมือนจะเปิด dark ครับผม จังหวะนี้ผมก็ทุบแล้วแล้วโดน dark ทุบพอดีครับ โหคีล่ารอดไปผม skill 1ไปครับ เหลือชาลอตอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเพื่อนอ้อยเข้าไปแล้วผมก็ skill 1ไปนะครับแล้วทุบ skill 1อะไร skill 2ไปทุบดิแล้ว ulti ตรงนี้เหมือนจะนัวครับ ลีเลน่าเหมือนจะไม่รอดครับผมฆ่าลีเลน่าไปได้แล้วเทลมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวเหมือนผม flicker ใส่เทลเลยนะครับ แล้วตรงนี้เทล flicker ออกผมพยายามตามไปแต่ว่าโดน เอนโซนะครับแต่ว่าเพื่อนไปฆ่าเทลได้นะครับ เทลมันไม้อยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยมันหลงเลนหรือเปล่า ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ไบรอนนะครับตัวใหม่ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะถึกอยู่นะแต่ว่าอาจจะยังไม่ช่ำเท่าไหร่ คีล่ามาจังหวะนี้ยังไงจะยงจะเหยียบหรือเปล่ามี stack แดงแล้วผมทุบไง เขา skill 2ครับผม skill 1ไปโคตรแรงครับผม แล้วตรงนี้ฆ่าคีล่าไปได้ครับ เนี่ยตัวมันผมว่ามันก็เก่งอยู่นะในช่วงต้นเกม นี่ไง ก็เกมนี้ที่จริงเล่นง่ายเพราะว่า ทีมเราเล่นดีด้วยนะครับเป็นช่วงต้นซีมันก็จะผสมระหว่างทีมที่ เล่นโหดกับเล่นไม่เป็นนะครับโอเคตอนนี้เนี่ยป้อมฝั่งตรงข้ามหายไป2ป้อมแล้วนะ ผมก็มาตรงกลางครับผมจะมีอะไรหรือเปล่าแล้วข้างบน เทลโผล่บนนะผมเดินมาดักเล็กน้อยเผื่อจะมีโอกาสได้ฆ่าเทลนะ แล้วเอนโซเกี่ยวโซ่มาแบบนี้ผมก็ skill ไปครับฆ่าเอนโซมาได้ครับ เนี่ย combo ผมว่ามัน damage รุนแรงอยู่พอสมควรนะไบรอน เนี่ยทุบ creep แค่ creep ไวนะครับแล้วก็ skill ค่อนข้างที่จะ cooldown ไวอยู่นะ โอเคผมรอเผื่อจะได้ warp เมื่อกี้แต่ว่าเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ คีล่าหลุดเดี่ยวครับผมโดนอ้อยฆ่าไปนะ แค่ creep ไปครับไม่มีอะไร สกอร์เป็น 15-2 นะค่อนข้างที่จะขาดนะครับถ้าเราไม่โยน ในเกมนี้ จังหวะนี้เทลอยู่คนเดียวครับผมก็ skill ไปนะ แล้วผมทำอะไรไม่รู้ครับจังหวะนี้ ผมน่าจะ flicker ใส่เทลนะไม่น่ากักไม่น่าอะไรเลย ไม่รู้ไงว่าเขามี flick หรือเปล่าเขาอาจจะ flick หนีครับเพราะว่า เรามี skill 2แค่จังหวะเปิดนะคือจังหวะทุบอะแต่ว่าจริงๆมันก็รอให้มัน cooldown ได้นะถ้าแบบ ไอ้นี่นะถ้าเรา combo เป็นหน่อยนะครับอย่างว่าผมยังเล่นตัวนี้ไม่ช่ำนะครับ มันเพิ่งเล่นตาที่3เองมั้งเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าทีมนี้ทีมเราเล่นดีนะครับ ผมยังไม่ทำอะไรเลยเคลียร์แต่ creep แล้วก็เดินเล่น <laughs> แล้วเพื่อน โดนยกครับกดแข่งอัดหน้าไปดิ เทล ไม่ใช่เทลไอตีมี่ แล้วเหมือนจะโดนครับจังหวะนี้ผม skill 2ครับผมแล้วก็ทุบไปครับที่เอนโซฆ่าเอนโซมาได้ครับ ค่อนข้างจะถึกอยู่นะเวลากด ulti นะครับตัวนี้ เหมือนจะมีดูดเลือดด้วยนะแต่ว่าอาจจะดูดไม่แรงเท่าไหร่สกอร์ตอนนี้เป็น 18-2 ครับผมค่อนข้างที่จะขาดเลยนะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามมีอาวุธลับอย่างเทลอยู่นะประมาทไม่ได้ เป็นแบบ carry อย่างแท้จริงนะเทล ถ้าเขาได้เกิดแล้วได้ยิงเมื่อไหร่นะครับคือแบบ สามารถละลายได้เลยนะ โอเคตรงกลางเพื่อนเหมือนจะกดดันฝั่งตรงข้ามอย่างหนักครับ แล้วผมก็ skill 2ไป flicker ใส่เลยนะแต่ว่าไม่ได้ kill ครับผม นี่ไงอยากหิว kill จัดนะ flicker ใส่แต่ว่าที่จริงไม่ต้อง flick ก็น่าจะได้ kill ตัวนั้นไปนะเพราะว่าเพื่อนเราอยู่เยอะนะ เกมนี้คีล่าค่อนข้างที่จะ น่าจะหัวร้อนแล้วเทลเหมือนจะอยู่ตรงนี้ skill 1ไปกด ulti ไปทำไมไม่รู้ครับ น่าจะกด2นะเมื่อกี้ คิดไม่ทัน <laughs> แล้วก็จังหวะแรกผมไม่มี stack สีแดงด้วย โอเคก็เหมือนจะได้ป้อมบนนะเพราะว่า ป้อมบนเลือดเหลือติดนึงครับผมก็ไปกระแทกครับค่า อะไรเก็บป้อมบนมาได้ครับผมเนี่ยมันเคคีไปนะตัวนี้ กด ulti แค่แป๊บเดียวมันก็ cooldown มาแล้วนะครับ เพื่อนเราเดือดจัดเลยเกมนี้ เดอะแฟตเม็ดส้มนะไม่ใช่เม็ดส้มเดอะแฟตระดับประเทศนะ ตอนนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรเดินเล่นแล้วครับ โอเคเอา dark ดีกว่านะครับเพื่อนไปไหนวะอ้อยโหนไปไหนมา dark ก่อน โอเคน่าจะได้ dark ตัวนี้ครับ ป้อมฝั่งเรานี่ยังไม่แหกสักป้อมเลยนะ ไม่ใช่ dark ดี infinite ไว้บนเข้าผมไปเคลียร์ครับผมเล่นอย่างใจเย็นนะครับเพราะว่าเราเล่นไม่ชอบครับตัวนี้คีราโผล่ล่างครับ ตอนนี้ assist 8เลยนะ นึกว่า support ตรงกลางฝั่งตรงข้ามโผล่2ครับ ดูดิเดอะแฟตโคตรแรงครับผม เข้าไปรวบได้ครับ แล้วเพื่อนเหมือนจะเก็บเทลได้นะโอเค wave กลางเข้าครับผมเพื่อนจะเล่นหรือเปล่า จังหวะนี้ผม flicker ulti เข้าไปฆ่าเอนโซได้ครับ flicker ใส่ sup เลยนะหิวจัด แล้วเพื่อนไปเก็บฝั่งตรงข้ามเกือบหมดเลยนะ โหดจัดเกมนี้ทีมเรา แล้ว ฝั่งตรงข้ามปล่อยทีมี่หลุดด้วยนะเกมนี้ นี่ไงเข้าไปซ่าหน้าป้อมเขาเลย แล้วตีป้อมครับผมได้บาแลกล่างมานะ จังหวะนี้จะขึ้นบ้านเลยหรือเปล่าครับเพื่อนเข้าไปเล่นครับเดอะแฟต ผมก็รอจังหวะอยู่นะผมไม่มี flick นะครับ เพื่อนเหมือนจะไม่เล่นด้วยนะทีมลงตีมี่เพราะว่าเขาไม่มีชุบนะครับ แต่ว่าได้บาแลกมาก็ค่อนข้างที่จะ คุ้มค่าแล้วครับผม โอเค เหมือนจะไม่มีอะไรต่อนะครับ ผมก็ไม่มี flick ด้วยไม่กล้าเล่น แต่ว่าเรามีแข่งอยู่นะ ที่จริงผมน่าจะแบบหาจังหวะเปิดสักจังหวะนะ แล้วเพื่อนเหมือนจะโดนลิเลียน่าข่วนไปครับเดอะแฟต อ้อยครับ เห็นเดอะแฟตเพื่อนรักตายไปเข้าไปโยนหรือเปล่าผมจังหวะนี้ผมเข้าไปปาดครับผมทุบคีล่าไปหนึ่งทีครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าเทลจะยิงฟรีหรือเปล่าจังหวะนี้ ทีมี่เข้าไปตายผมเข้าไปกลางวงล้อมต่อแล้วผมเกี่ยวแข็งครับ โอเคแต่ว่าดูเหมือนจะไม่รอดครับผม แต่ว่าได้บาแลกไปนะเมื่อกี้อ้อยไม่ตายอ่ะนี่ไงตายแล้ว ได้บาแลก3ทางครับผมในเกมนี้ แต่ว่า ยังไม่จบนะผมยังต่อนะ ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับ combo ที่ผมใช้นะครับอาจจะไม่ลื่นไหลเท่าไหร่นะครับแบบมั่วทรงจัด จังหวะนี้เพื่อนไปเล่นครับ ข้ามไปตรงข้ามได้แล้วผมอยากจะ flicker เข้าไป skill 1ครับ กะจะตีสักหน่อยเนี่ยระยะมันไม่ถึงนะผมกดตีรัวๆแล้วเนี่ยแล้วโดนฆ่าไปครับ โดนเกี่ยวไปแล้วเพื่อนไปแก้แค้นได้หรือเปล่า เมื่อกี้ผมกะแบบ ในหัวก็คือ flicker เข้าไป skill 1เก็บ stack ให้มันขึ้นสีแดงแล้วก็ skill 2ทุบนะครับ แต่ว่า skill 2มันไม่ถึงนะครับคือแบบห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล <laughs> ก็โดนเกี่ยวไปซะ กลายเป็นโยนเฉยครับการที่ผมเข้าไปโยนเมื่อกี้ครับทำให้ฝั่งเราเนี่ยไม่สามารถจบเกมได้ครับผมฝั่งตรงข้ามก็สามารถต่อชีวิตต่อได้โอเคผมก็มาช่วยเพื่อนเอา Infinix ครับโอเคเพื่อทำการจบเกมนี้สักทีครับผม สกอร์นี่ ช่วย10เลยนะ แต่ว่าสกอร์รวมเนี่ยกินขาดนะครับ30-8เลยนะ โอเคมาเคลียร์ wave บนสักนิดหน่อยนะครับ เพื่อทำให้เกมนี้จบได้ง่ายขึ้นแต่ว่า Vanguard 3ตัวไม่ใช่ Vanguard ดิ ไอตัว creep ใหญ่3ตัวก็น่าจะยากสำหรับฝั่งตรงข้ามแล้วนะ แต่ว่าเขามีเทลนี่อย่าลืมเทล มันเคลียร์ไว้อยู่นะเทล แล้วคีล่าหลุดเดียวอีกแล้วครับเกมนี้ คีล่านี่เขาเอาให้เราอยู่นะเกมนี้ หลุดบ่อยเลย โอเคตรงกลางครับ เพื่อนเหมือนจะไปเล่นกับลิเลียน่าครับ โอเคอ้อยโหนไปแล้ว จังหวะนี้ยังไงต่อแวนการ์ดเหมือนจะเข้าหรือเปล่าครับผมซิปเข้าไปตดครับผมก็หาจังหวะนะครับเก็บ stack สีแดงแล้ว flicker เข้าไป skill 2ครับแล้วเพื่อนเหมือนจะตีป้อมครับจบเกมนี้มาได้ครับผม ก็เป็น rank ต้นซีนั่นเองนะครับรีมาสดๆร้อนๆผมก็เพิ่งอยู่ Commander 1นะครับใกล้จะขึ้น Con และเกมนี้เดอะแฟตแบกจัดนะครับ ก็ฮีโร่ใหม่ก็ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เป็นการเล่นแบบ no ego no ความรู้เลยนะครับไม่ได้ดูการสอนการเล่นการอะไรเลยแล้วทีมเราเหมือนจะมีอดีตกอด้วยนะครับเกมนี้ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ผมนายเน็กก็ขอกล่าวสวัสดีแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับบ๊ายบายครับผม